เนี่ยต้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย แดดก็ร้อนข้าวก็หิว พี่ไม่มีงบบ้างเลยเหรอเนี่ย
ก็งบมีให้เท่านี้อ่ะพี่ก็ทำอะไรไม่ได้มากเหมือนกัน
ให้งบมาก็แค่นิดเดียวยังจะอยากได้งานยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย
เบาๆลูกค้าอยู่ด้วย เออเออปะถ่ายให้มันเสร็จๆปะขายของ
Rebel สามร้อย มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้ว ล้อหลังหนาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล ขับขี่สบาย หน้าจอเรือนไมล์แบบ แอล อี ดี แสดงผลชัดเจน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบโช้คอัพคู่ และระบบกันสะเทือนหลังแบบสปริง นุ่มสบาย กับสไตล์ที่คลาสสิกแต่ทันสมัยกับ Rebel สามร้อย
อ้าวไปไปไปเลิกกองเลิกกอง
ฮะเลิกกอง แล้วบทกูล่ะ กูมาตั้งแต่หกโมง นี่มันกี่โมง บ่ายโมง เสียเวลาชิบหาย